สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้เรามา ปักชำต้นโป้ยเซียนกันครับ เราตัดไว้สัก1วัน1คืน ล้างน้ำแล้วก็ ป้ายปูนแดงไว้ ป้องกันเชื้อราอย่างดี ผลิใบไว้สัก ให้เหลือไว้สัก 2-3 ใบ ดินที่เราปลูกต้องเตรียมไว้ แกลบดำผสม ดินใบก้ามปู แล้วก็ กากมะพร้าวสับแช่น้ำไว้ เดี๋ยวเรามาปักชำกันครับ รองก้นกระถางด้วย มะพร้าวสับที่เราแช่น้ำไว้ ตามด้วย แกลบดำผสมกับ ใบก้ามปูดินก้ามปูพร้อมปลูก ใส่ลงไปพอประมาณ จากนั้น เอาต้นพันธุ์ผลิใบออก เอาไว้สัก 2-3 ใบ เราก็ปักลงไปกดให้พอแน่น กดให้พอแน่น เบาๆ รดน้ำพอชื้นๆ ครับ จากนั้นรดน้ำพอชื้นๆเอาไปตั้งไว้ในที่ร่ม ประมาณเดือนหนึ่ง จะสวยงาม ไม่ต้องรดน้ำมาก เพราะโป้ยเซียน ไม่ชอบน้ำแฉะ ชอบแบบชื้นๆพอประมาณ หลังจากผ่านไป1เดือนได้ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม หากเวลาว่างก็ทำเล่นไปครับ สวยงาม หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องให้ด้วยครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ โอกาสหน้าจะทำคลิป ดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน สวัสดีครับผม